องกันนะครับ
อิ่มไหมไม่อิ่มไม่เอาอีก
ดูแลพวกเขาด้วยครับเอาน้ำเลยน้ำมาช่วยกันใครว่างช่วยเลยเร็ว
ไม่เอาไม่อิ่มลุกไป
ไม่เป็นไรเอาน้ำใจเย็นยกมือยกมือเอา
เข้าไปเลยเข้าไปเลยใครว่างช่วยกัน
ตักใส่ก็ตัก
ตักใจ
ตักแก้วตัก ข้าวข้าวไม่อิ่มไปเติมได้ไหม
ข้าวไม่พอยกได้นะเดี๋ยวรุ่นพี่ตักข้าวมาให้อีกเอาข้าวตักไปเลยครับตักเสิร์ฟเลย
ไปเติมได้ครับ ข้าวข้าวตักเติมหน่อยเร็ว
เอาเขตไหนมีข้าว
ไปลุกไปได้เลยครับ ใครไม่อิ่มครูให้ลุกไปเลยนะครับ
เอาข้าวมีไหมส่วนไหนมีข้าวมาเลยนะครับส่วนไหนมีข้าวเหลือมาเสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลย เอาถุงดำเลยครับถุงดำมาเลยใครกินเสร็จแล้วเอาถุงดำมา ดูแลหน่อยดูแลหน่อยเอาน้ำยกมือแล้วยกมือ ส่วนไหนมีข้าวส่วนไหนมีข้าวก็มาเสิร์ฟได้นะ กินให้เต็มที่ แต่รุ่นพี่ดูแลโอ้โหภาพสวยงามมาก เป็นผู้หน้าเป็นที่นะเก็บภาพเยอะนะครับเก็บภาพเยอะเอาไว้
ไปเอาข้าวข้าว นยกมือ
เก็บภาพไว้เยอะ
น้ำข้าวหน่อย
ดูอิริยาบถของแต่ละคนเวลากินนะครับเก็บภาพไว้ด้วย ขอน้ำเลยยกมือไว้ก่อน
น้ำยกไว้ครับยกมือไว้
เอาน้ำเลยข้างหลังเยอะเลยข้างหลังข้าติดคอเลย